สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์แสงสุข ชื่อเล่นชื่อ น้องบิ๊กครับ
ว่ามาทำอะไรครับวันนี้
นึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวเนาะเทน้ำไว้ เทน้ำไว้เพื่อที่จะ เอาไว้พรม พอนิดหน่อยอ้าวอันนี้ไปเทน้ำออกลุกขึ้น ยกดิ ยก วันนี้น้องบิ๊กจะมานึ่งข้าว ด้วยตนเอง เทน้ำออก ไม่ต้องเอามือบังครับผม เทน้ำออก โอเค ประมาณแค่นี้นะยกกลับมา น้องบิ๊กยกกลับมาถือ อ้าวเอียงหม้อเอา น้องบิ๊กเทข้าวใส่เด้อ เทข้าวใส่ไม่ต้องเอามือโกยเดี๋ยวทัพพีโกย น้องบิ๊กดูนะเดี๋ยวทัพพีโกย ทัพพีโกย วันนี้จะนึ่งข้าวเนาะสูตรเราเนาะ เราทำเป็นอะไรนะ ตอนที่เราแช่ข้าวทำดีๆ จับให้มันนิ่งๆมือโกยข้าวลง ต้องหัดนึ่งนะ แค่นี้แหละตอนแช่ข้าวอาจจะเป็นแช่ ชั่วโมงหนึ่งตอนแช่เราจะใส่น้ำมันพืชใช่ไหมครับ น้ำมันพืชประมาณ ลงหมดไหมไม่หมดเอามือโกยไม่หมดเอามือโกย ถ้าพี่ตั้งไว้ มือโกยลงให้หมดนะลูบลงให้หมดเลย เราจะทำการนึ่งข้าว ไม้ไผ่สานนี่เขาเรียกหวดข้าวนะ แล้วหม้อที่เราใส่น้ำเตรียมไว้เขาเรียกหม้อคอเนาะ คนอีสาน คนไทยเขาก็ใช้แบบนี้กัน นึ่งข้าวเขาไม่ได้ใช้ซึ้งถ้าเป็นรูๆเขาเรียกซึ้ง แต่อันนี้ไม่ซึ้งอันนี้คือหวด พอ โอเคครับสะบัดข้าวลงสะบัดข้าวลง นี่ถ้าข้าวมันค้างอยู่ข้างบนต้องกวาดลงนะ กวาดลง กวาดลงเจาะให้เป็นรูนิดหน่อย เจาะตรงกลางให้เป็นรูนี่โกยข้าวออกอย่างนี้ มันจะได้สุกไวๆเนาะ นึ่ง20 นาทีก็ใช้ได้ละ โอเคครับ พอไม่ต้องไปตู้มันละขึ้นไป ยกขึ้นไปตั้งแล้วก็เปิดแก๊สเร็วๆใช้เวลาเยอะเกิน ไปเลย ไป ขึ้นตั้งฮึบ โอเคเอา วางให้มันได้ฉากโอเคครับเปิดแก๊สครับผม เชิญน้องบิ๊กเปิดแก๊สเนาะแต่ย่าควบคุมอยู่นะ ได้ไหมค่อยๆค่อยๆเอาปิดก่อน ได้ไหม ได้แล้วครับเอาฝามาปิดหนูนู่นเอาฝาหม้อมาปิดครับ ฝาหม้อมาปิดเนาะ เดี๋ยว20 นาทีจะมาดูกันนะครับผมน้องบิ๊กโอเคไหม นึ่งได้เนาะเดี๋ยวตอนมันนึ่งเสร็จเดี๋ยวเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ อ้าวมาแล้ว
มาแล้ว
นึ่งข้าวไปได้กี่นาทีครับผมเปิดฝาหม้อออก
10หรือไม่ก็15 นาที
เปิดฝาเปิดเอาไปวางไว้ก่อน มา ตักน้ำที่เราเก็บไว้อ่ะน้ำแช่ข้าว การแช่ข้าวของเราคือ ใส่น้ำมันพืชกับเกลือนิดหน่อยใส่น้ำมันพืช2 ช้อนโต๊ะตักเลยครับผม ตักราดที่ข้าวเลยครับ ตักราดที่ข้าวเนาะ ไม่ต้องเต็มมากๆหรอก เห็นไหมถ้าเต็มแล้วมันก็จะล้นราดให้ทั่วๆเม็ดข้าวครับผม ราดอีกทีนึงแล้วก็นึ่งต่อ5 นาทีอันนี้เราเพิ่งนึ่งไปได้แค่15 นาทีเองนะเนี่ยแต่ข้าวมันขึ้นหม้อละ โอเค เอาฝามาปิดครับ เอาฝามาปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่สุกน้องบิ๊กจะเป็นคนเอาข้าวใส่กระติบเนาะ ที่ใส่ข้าวเหนียวเขาเรียกกระติบอันนี้เรียกหวดนี่หวดข้าวหวดนึ่งข้าว โอเคไหมทำให้ได้นะ คนเก่งหัวใจอะไร
มันจะดี
หนูเคยอะไรหนูเคยอะไรพูดดีๆ
ฮะ
เคยขาหักนี่น้องบิ๊กนี่เคยขาหักเดี๋ยวนี้หายแล้วครับ มาแล้วครับ
ถึงขั้นตอน
อ้าว ปิดแก๊สก่อนครับเรานึ่งข้าวไป25 นาที เปิดฝาครับเปิดยังไงไม่ให้มันลวกมือตัวเองเอาฝาไปวาง เอาหวดข้าวลงมายกสองฝั่งยกมาเลยครับ ยกตั้ง เทออกได้ไหม จับไว้อย่าเดี๋ยวย่าจะเทให้ น้องบิ๊กต้อง เราต้อง เดี๋ยวนะคว่ำปุ๊บ จะกะจะกะจะจะจะแกะเดี๋ยวนะ
แล้วขึ้น มาจากไหน
ปึ๊บ ปึ๊บ
เถาะ
ไม่เป็นไรแล้วก็
เถาะ
โกยเอานะ
เมื่อกี้ผมถ่ายหน้าเพื่อนไป
ไม่ต้องถ่าย
ร้อน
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 ร้อนแล้วก็เอานี่ตุน้ำนิดหน่อย เนี่ยดู ตุน้ำนิดหน่อยแล้วเราก็โกยลงมา โกยลงมา
นี่ผม อยากถ่าย
ถ้า ไม่ต้องถ่ายย่า
นี่ผมครับ
นี่นะ คือ
ย่าไปเอา
ใส่น้ำนิดหน่อย
แล้วก็ขวดขวด
ใส่น้ำแล้วก็ โกยออกมา
บิ๊กไม่ต้องถ่ายพี่พี่ขอแค่ตัดคลิป อะไรผมขอแล้ว
โกยครับ
หมายถึง
น้องบิ๊กน้องบิ๊กทำ
ย่า
โกยข้าวให้ทั่วทั่ว
เดี๋ยว ผมย่าเอาไอ้นี่มาจากไหน ก็ซื้อมา
โกยโกยโกยให้ทั่วทั่ว
ใช้มือได้นะ
ไม่ร้อนเกินไป นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งดีๆจับหูหม้อไว้จะได้ไม่ร้อน
พี่ช่วยไหม
จับหูหม้อไว้
พี่ขอติดนี้
กระติบเล็กให้ย่าปัด โกยโกยให้ทั่วๆเอา ไม่เอาเท้ามารวมเซเว่นไม่เอาเท้ามารวม
เอามา
ให้น้องทำน้องจะได้ทำให้จบให้น้องทำน้องบิ๊ก โกยมา โกยไปโกยมา ซุยกลับไป
เปิดแอร์นอนทุกวันไม่เป็นอะไรหรอก
ซุยกลับไป โกยกลับมา ข้าวมันจะได้ทั่วทั่วมันจะได้ไม่แฉะตรงไหนตรงหนึ่ง โอเค ได้ละแบ่งมา อันนี้กระติบข้าวเรา ใส่ลงมาครับเอา ใส่มาครับ ใส่มา เซเว่นไม่ยุ่งเซเว่นถอย
ก็จะใส่
ไม่ต้อง ใส่มา ไม่อย่าตุอย่าตุไม่ต้องแทงใส่มานี่ ใส่มา ใส่มาอีก อย่าให้หกดิใส่มาใส่มาอีกยายไม่ต้องใส่มาอีก โอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิทำให้มันเป็นก้อนๆสิครับทำให้มันเป็นก้อนๆใส่มา ใส่พอที่เหลือใส่กระติบเรา นี่อันนั้นปิด
เราไปให้อาปัด
ปิดใส่มาฮึบ ใส่มาอีก เราใบตองรองเนาะทำเป็นหรือยัง พออย่ากดอย่ากดพอปิดฝา ยกออก ยกออกปิดฝาให้เรียบร้อย โอเคครับเป็นแล้วเนาะ มองกล้องเจอกันครั้งหน้าว่าเราจะเอาอะไรมาฝากอีกนะครับอันนี้คือการนึ่งข้าวของใคร
ของธนวัฒน์แสงสุขชื่อเล่นชื่อบิ๊ก
น้องบิ๊ก โอเคเพราะว่าเราแช่ข้าวใส่เกลือนิดหน่อยใส่น้ำมันพืช2ช้อนตามสูตรเราคือเราจะไม่ให้ข้าวเหนียวติดมือแล้วข้าวก็จะนัวเนาะโอเคครับ